มันก็เต็มหมดแต่นะพูดอ่ะ โอ้ยคลิปเอียงตัวคลิปเอียงเว้ย ซุ่มลงแล้วก็ลบออก
คันบ่เอา
คัน
คันบ่เอา
คันคันคันบ่เอาคันบ่เอาบ่แม่นคันบ่เอาเด้คันบ่เอา
คันบ่เอา
คันบ่ คันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสือเหลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าคือแบบว่าเฮ็ดแบบเหลือใจนะบ่เหลือใจ โอ้ยเหลือใจเด้จังซี่นะขอแล้วเป็นหยังคือบ่แต่งเดี๋ยวนี้ประมาณนี้นะ ศูนย์นะศูนย์เข้าใจคำว่าศูนย์บ่ เข้าใจคำว่าเหลือใจบ่ ศูนย์นะ
ศูนย์
มันศูนย์นะศูนย์ให้ผู้บ่าวว่าเป็นหยังขอแล้วเป็นหยังคือบ่แต่ง
หยังคะ ศูนย์บำบัด
ศูนย์บำบัดผีบ้าผีบ้า
ศูนย์แบบนั้น ได้หนู พอละ
พร้อมยัง
ไป
คันบ่เอา
พร้อม
คัน เสียแรงที่น้องได้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
เนี่ย
อุตส่าห์
มันขึ้นมาดีมากเลยแต่ตอนเลยเนี่ยหนูต้องหายใจก่อนสิลูก หนูไม่หายใจไง เสียแรงมันขึ้นมาดีมากตัวเนี้ยเสียแรงที่น้องนั้นรอพอสิ้นบันคอเงียบหายก่อนจะเงียบหนูต้องหายใจอีกครั้งหนึ่ง หนูหายใจ3 ครั้ง
เก็บได้ไหมเดี๋ยว
เก็บไว้ก็ดีนะหัวมันขึ้นดีมากเลย
รู้แล้ว สิพี่อยู่ตรงนี้นะ
ปวด
<laughs> คนไปเบิดเข้าห้องอัด
คนเข้าไปไปสู้เข้าไปกองกันได้พุ่น
เบิ้งอยู่หันละ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปนั่งอยู่ข้างในพุ่นไป ไปกองกันอยู่นั่นน่ะพวกขี้ย่านผีทั้งหลายน่ะ
มาเลยพร้อมแล้ว
โอเค เข้าไปเข้าไปอยู่น้ำมันพุ่นข้างในไป
ผมจะไปร้องเพลง
เดี๋ยวค่อยซองเดี๋ยวค่อยใส่นั่น
พี่นั่งกัน
อ้วน สั่งขนาดสิพี่นั่งนั่น
เสียแรงที่น้อง
มันจาม มันจามมันเลยหลงบ่ท่าน จามเจ้าของบ่อาบน้ำ
แรง
โอ้ย
เสียแรงที่
เอาต่อมา
ก็ได้ละ เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบคะเนงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้าง หัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บผู้ราไปหาเขาข้างเดียว
ผมว่าเอาไปเทละท่อนดีกว่ามันสิเมื่อยก่อนผมว่า
อืม
เดี๋ยวมันสิเมื่อยก่อนมันสิเหมือนก่อนเสียงคือไม่เอาห้องตอนนี้ เดี๋ยวนะ
เสียแรงที่น้องนี่รอ
พอสิ้นวันขอเงียบหายหนูต้องหายใจ3
พอสิ้นวันขอ
ครั้งที่ลูก เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยเสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยหนูถึงจะได้เผื่อพลังมาไว้
เสียแรงที่น้องนี่รอ
คำว่าเลย
พอสิ้นวันขอเงียบหาย
เนี่ยเห็นไหมหนูไม่ต้องต่อสิหนูอย่าต่อ
ก่อนจะเงียบ
ก่อนจะเงียบหนูต้องแอบหายใจก่อน เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยหายใจก่อนตรงนี้พอคำว่าขอแล้วหาย
เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
นี่พลังหนูจะได้เหลือ
เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
หนัก
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย
เดี๋ยว
แต่
ตอนนี้เก็บไว้ก่อน แบบนี้เลยลูกแต่ว่ามันไม่มั่นใจเฉยเมื่อกี้ เอาให้มั่นใจกว่านี้นะ เอาแบบให้มั่นใจกว่านี้ให้ทำแบบนี้อ้าว
สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่ในตอนนี้นะคะ
แกอะไร
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ลิงน้อยค่ะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจค่ะ ตอนนี้กำลังบันทึกเสียงนะคะ งานเพลงขอแล้วบ่แต่งค่ะ
ซื้ออยู่บอกกันเลย
สวัสดีคุณลุงชนัทพงษ์ด้วย มาให้กำลังใจร้อยแล้ว
โอ้ไม่ถูก
แต่ว่ามันก็เป็นแรงแรงแรง
งานบ่ทันได้แล้วถามกินหมูกระทะแล้วเด้อคุณลุงเด้อ <laughs>
ย อุตส่าห์ไปซื้อที่
ติดหมอง
ตา
วันนี้
<laughs>
บ่ได้ฟังร้อง
ถือรอก่อน
อนและพานมอ่อนหมอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบ เพลงเดียว สองเพลงสามเพลงสี่เพลง
อย่าพากันตีแห้งเด้อห้ามตดใส่กันข้างในน่ะ
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน
ห้ามตดอัดกันอยู่ใน
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและ
สวัสดีคุณเกษมสุขค่ะ คุณสุนิสาด้วยนะคะ <coughs> ซุ้ม SKS ไก่ชนด้วยค่ะ
อุตส่าห์ไปซื้อที่
คุณศรีทัพเสนาคุณจิ้นด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง 500 ท่านค่ะ
เงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่
ยังบ่ทันถึกอยู่ คอร์ดหม้องนี้มันเป็นจังไดวะ
<laughs> จังค่อยแก้นะ เป็นจังไดเมียนมันแล้วแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อุตส่าห์
บ่ถือ
เดี๋ยว
ตอนนี้ค่ะ ในการบันทึกเสียงธิดาลาวใส่จำนวนประชากรหลายแรง
ตึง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 ไปธรรมดาก่อนก็ได้ ตึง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 ไปธรรมดา
เอา
เอาฮอดพี่ๆเขาไปนำ
เสีย
เอาฮอดพี่นกยูงพร้อมค่ะ ดีนะที่พี่ไอ้นอน
แต่จริงๆผมมักแบบธรรมดาตึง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 ไปธรรมดาผมมักแบบนั้น
อยู่เปข้างนอกคันพี่ไอ้อยู่ในนี้ก็สิเอาพี่ไอ้กับพ่อแดงเข้าไปพร้อมซะเด้
บ่ต้องไปลีลามันดอกบ่ต้องนำเสียงอะไร
มองได้ครับ
ไอ้มองนี้นะมองเจ้าสิแก้เนี่ยมองเจ้าสิแก้นะ
ดีบ่
บ่มองที่เจ้าสิแก้เมื่อกี้นี่แหม
แกมันถือคอร์ดซื่อๆบ่ทันได้
ก็จังว่า
สิเล่นสิเล่น
บ่จำเป็นต้องตามเสียงอะนะ เอาไปตึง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 ธรรมดาก็ได้
สบายดี เสียงดีหลายอีหลาขอบคุณค่ะ ได้กี่เพลงแล้วครับ ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งเพลงวอนพี่มีรักเดียว
อ่ะถึงแล้ว ไป
มา
ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยขอแล้วบ่แต่งค่ะ
มาเด้อ
เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง
อุตส่าห์ไป
พอขออีกรอบหนึ่ง เนี่ยปากเนี่ยขยับให้ทัน ริมฝีปากหนูอ่ะมันช้าตอนเนี้ย พอริมฝีปากมันช้าเนี่ยมันไม่ขยับเนี่ยมันจะทำให้เวลาเสียงออกมาเนี่ยมันไม่นวล มันไม่เข้มข้นเข้าใจไหม หนูต้องขยับไม่ทันเสียแรงที่น้องนี่รอคือทุกอย่างอ่ะริมที่ปากต้องทัน
ค่ะ
พอสิ้นวันคอพอสิ้นพอสิ้นไม่ใช่พอพอพอแบบนี้ไม่ได้พอต้องพอก็ต้องพอจริงๆว่าไม่แค่พอพอพอเนี่ยถ้าพอพอธรรมดาเนี่ยมันจะทำให้เวลาเสียงออกมามันไม่นวลมันไม่เข้มข้น พอสิ้นวันคอเงียบหายไปเลยคือปากเราเนี่ยต้องขยับตามเสียงขยับตามเสียง เอาไหม
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
เออ
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวังเชย
เนี่ย
แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา
เดี๋ยว
อายคง
จะพัก มันจะเริ่มแปลมาจากไอ้ท่อนที่สองแล้วมันจะเริ่มแปลจากไอ้แปลจากโน้ตตัวที่สองออกมาเสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยนะได้ อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน ก็ให้มันเป็นนอนจริงๆหนูฟังนะหนูฟังตัวเองพูดอ่ะหนูฟังนะฟังเปิดให้ฟัง
ตา เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวังเชย
เห็นไหมมันเป็นจะลอยจะลอยจะลอยไปอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนอุตส่าห์ ชะงักนิดนึงดูไม่ใช่อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนแบบนี้ไม่ได้อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างบังเชย เห็นไหม คือมันต้องแอบหายใจพลังเรามันยังจะเข้มพลังมันยังพอ
เดี๋ยวผมจะลองขยับเด้อมันจะลบตัวบอร์ดได้บ่
ลองมา โอ้บัดเจ็บปุราหมดแล้วมันสิตาย
อ่า <laughs> ลองเบิ่ง
เจ็บปุราหมดแล้ว
จะเป็น A minor บ่ได้บัดนี้เป็นคีย์ง่าย
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เป็นคีย์เล่นง่าย
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบเคยเนียกแล้วจึงไม่
<laughs> มาถึงหรอก
ถึงหมด
มาถึง
ลบหนึ่งก็จะเป็นคีย์กระเทินคือ
เลยหายหน้า
ขี้กระเทิน เอาใหม่นะลูก เอาทีละท่อนตอนนั่งหนา
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
เดี๋ยว
อุตส่าห์
เสียแรงไม่ใช่เสียเลยเสียแรงขึ้นเลยเสียแรงเลยบ่เสียแรงไม่ใช่แบบนั้นเสียแรงที่น้องนั้นรอขึ้นแบบนี้เลยให้มันเข้มข้นเลย
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านอนหมอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียง
เดี๋ยว
ไว้แน่
เอาเริ่มจากอ้ายเริ่มจากอ้ายไปเดี๋ยวเราก็มาเจาะใหม่
แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว
โอเคหยุด
เดียว เบิ่งหน้าประตู
เอาไปทีละหน่อยมันยังสิบ่เมื่อย
ตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่ง
ไว้แนบคะเนียง
เอามือค้ำ
ไว้แนบคะเนียงไว้แนบคะเนียง ไว้แนบคะเนียง ไปแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
ไว้แน บ
ไว้แนบไม่ใช่แนบเด้ อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบคะเนียง อย่าให้มันแนบมาก อย่าให้มันแนบแห้งอะนะไว้แนบคะเนียงประมาณนี้คือค่อยๆสโลว์ขึ้นแต่ว่าให้ทัน
ไว้แนบพะเนียงแล้ว
แบบนี้แหละ แบบนี้แหละแต่ว่าคือเวลาหนูมันออกแนบเกินไปอะนะ เอาลองใหม่นะลองใหม่นะตัวนี้
เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา
เอาลองที่
เงียบหายไปเลยหายไปเลย หายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบคะเนียงแล้วจึงไม่มา น้อง
พ่อบอกว่าปากหนูให้มันแนบก็ให้มันเป็นแนบ ไม่ใช่ว่าให้ผ่อนเสียงลงนะ ไม่ใช่ว่าให้เบาเสียงลง คือพ่อให้ปรับวิธีการพูดคำว่าแนบเฉยๆอย่าให้มันแนบเกินไปนะ อย่าให้มันแนบค่าเกินไปนะอย่าให้มันแนบปากกว้างเกินไปนะ ไม่ให้เอาเสียงเบาลงนะ ไม่ใช่เอาเสียงเบาลงร้องให้มันเข้มข้นขึ้นเหมือนเดิม เดี๋ยวออกมานี่ ออกมานี่ มันง่วงโดนไร
เจอแล้ว
มันหาวเที่ยวแต่หาวนอน
บ่
เที่ยวแต่หาวนอน
แล้วบ่
มาออกมานี่ก่อน กระโดดตบ10 ครั้ง
ฮะ
กระโดดตบ10 ครั้ง
เอ้ย
เอาเร็ว มันเที่ยวแต่หาวนอนหาวนอนร้องเพลงไปไหนก็หาวนอน
เอา
กระโดดตบ 10 ครั้งเร็ว
หากาแฟกิน
กระโดดตบยังไงล่ะวะเนี่ย
พี่นกยูงพาน้องทำยังไง
เอา
พาน้องทำ
อย่างนี้เอาไว้อย่างนี้แล้วก็
1 2 1 2 1 2
อย่างนี้ไง ไหนธิดาทำให้พี่ดูหน่อย
เอาเร็วให้มันสดชื่นขึ้นเร็ว
อ้าว
ไม่งั้นมันไม่สดชื่นอ้าวลองดู
ยังไงนะ
มือแนบลำตัวแล้วก็กระโดดแล้วก็ตบอย่างนี้
มือแนบลำตัวยืน เริ่ม
อ้าว ปานทหารเกณฑ์เขาไม่บาดเนี่ย
ทำให้ตัวเองสดชื่น
เขากระโดดอยู่กับที่
เขาให้
เฮ้ย กินแบบม่วงก็ยาแล้ว
มายืนตรงนี้เนี่ยมายืนตรงนี้เนี่ยพ่อจะเล่าให้ฟัง ทำตัวให้สดชื่น
ค่ะ
เวลาร้องเนี่ย เวลาร้องเพลง หนูต้องโฟกัสอยู่ที่เรื่องราว โฟกัสเรื่องราวไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าจำได้แล้วร้องไปเลย ไปล้างหน้าล้างตาให้สะอาดล้างหน้าล้างตาให้มันสดชื่น
เอาเป็นมันก็หล่นเบิดแล้วเนาะ
ร้อนก็ร้อนทั้งตัว
เอ้ยจังไหนมันกับผู้หายคือเก่าหั่นล่ะ
อ้า
คนผู้ให้
ย สดชื่นแล้ว
ไปล้างหน้าก่อนไปเดี๋ยวค่อยมาฟัง เอาน้ำล้างหน้า ให้มันสดชื่น ร้องเพลงอยู่ไปได้กับหาวนอนวอดวอดอยู่เว้ย <laughs> โอ้ยบังกันนะผู้ใดแน่มาแล้วดิเดี๋ยวนี้ฮะ ไอ้บังก็ดูจะคนเนี่ยว่า20 คนหนึ่งบ่ได้นี่
500
อร่อยบ่คือมันคือบ่ขึ้น
มันจำนวนบ่ขึ้น
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะนะครับปูจอมนะครับโดนแล้วเจ้าลิงเอ้ยว่าซั่น
300 400 กล้วยยังมีอีกหลายหวีธิดาใจเย็น
พี่กิ๊กสู้เพื่อชีวิตครับ แล้วก็ คนอะไรสักอย่างนี่แหละนะ คุณเกต อะไรสักอย่างนี่แหละหรือว่าคุณอะไรสักอย่างนะ <laughs> คอยอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกผู้เจ้าก็เลยเนาะ คุณไทยวงอินทรานะครับ ขอบคุณมากนะผู้ใดแน่ที่เขามาแล้วก็แจ้งซื้อเขามาครับแจ้งซื้อกันเขามาในเด้อพี่น้องบ้านศรีวิไลเฮาครับมาให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮาธิดาลิงโอธิดาลาว คุณบัณฑิตครับคุณบัณฑิตนะคุณบัณฑิตชาวยศครับยี่ห้อธิดาลาวร้องเพลงอะไรก็เป็นลิงว่าสันมา ว่าอย่างสันเนาะบัดนี้เนาะ คุณอินพรนะครับ อินพร สู้ๆเด้อธิดาลิงเอ้ยว่าสันว่า สบายดีนะครับปู่จอมอาชนะพงษ์ครับหมูกระทะรออยู่เด้อธิดาเอ้ย นะครับคุณสุดา พามาภาวันแสงอารุณนะครับ ตามทุกคลิปเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปเลยมาสั่งครับขอบคุณหลายๆครับ คุณดามคุณ วินนะ ครับแล้วก็คุณ
ไม่ส้มเลย
โอ้ยข่อยอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกข่อยเนาะ สบายดีเด้อนะครับสบายดีสบายดีนะครับคุณกุลหรือเปล่านะส่งกำลังใจครับ
ไม่ส้มเลย
อ่านตัวง่ายกับพ่ออ่านได้อยู่อ่านตัวยากๆสะกดยากๆเนี่ยอ่านบ่ค่อยได้ นะครับคุณวันนะคุณจิ้มครับเดี๋ยวก็ได้อีหล่าเอ้ยคุณไพบูลย์นามฤทธิ์บอกว่าน้อยๆ สู้ๆตั้งใจตั้งใจธิดาลิงเอ้ยมาสันว่า ธิดาว่านอนมาสันว่าโอ้เนาะแม่น้อยเอ้ยแม่น้อยลำพูนเนาะแม่น้อยลำพูนะ บอยเบสอวกาศครับ สู้ๆครับติดตามครับผมขอบคุณครับพี่กิ๊ก กินกล้วยเยอะๆให้เสียงหวานๆมาสั่นว่า <laughs> สวัสดีครับผมครับ แล้วก็คุณอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะคุณยาด้วยนะครับคุณยา